สวัสดีครับ จาก LEGO BIKE Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ กับเจ้าตัว T สิบ Pro นะครับ ตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเจ้าตัวนี้ทาง Twitter เขาได้อัปเกรดเพิ่มเติมกับชิ้นส่วนและอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า อย่างแรกขอแจ้งราคาของเจ้า T สิบ Pro ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวโมเดล สองพันยี่สิบ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ เป็นเฟรม full carbon เลยฮะ ทั้งหลักอาร์มแล้วก็ตะเกียบเป็น full carbon ด้วย เดี๋ยวเรามาไล่เรียงตัวอุปกรณ์กันดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกตัวตัวแฮนด์นะฮะ จะเป็นแฮนด์อลูดีไซน์เป็น aero นะครับ เพื่อการที่แหวกลมได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ตัวนี้ตัวชุดเกียร์ที่ใช้จะเป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า R เจ็ดพัน นะครับ สังเกตได้ว่าจากสายเนี่ยจะถูกเก็บซ่อนไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ สวยงามครับ แล้วก็ต่อมาอีกทีคือตัว stem stem ตัวนี้จะเป็น stem เอ่ออลูมิเนียมนะครับ อย่างดีเลยทำให้น้ำหนักเนี่ยเบามากนะครับ แล้วก็ตัวแหวนรองคอที่ให้มาตัวนี้เป็นแหวนรองคอแบบคาร์บอนเลยนะครับ ถือว่าสวยงาม แล้วก็เพิ่มเรื่องเขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการใช้งาน แล้วก็น้ำหนักที่เบาขึ้นด้วยนะฮะ ต่อมาขอไล่เรียงตัวชุดเกียร์ Shimano ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นใช้ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า R เจ็ดพัน นะครับ ยี่สิบสอง speed ซึ่งอุปกรณ์ที่มีมาคือจะเป็น shifter นะครับ สับจานแล้วก็ตีนผี เป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า R เจ็ดพัน เบรกตัวนี้ที่ใช้เป็นของ Retrospec นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบริมเบรก สีสันสวยงามครับตัวนี้ แล้วก็จานหน้า เดี๋ยวเรามาไล่ดูจานหน้านิดนึง จานหน้าตัวนี้เป็นจานขนาดไซส์อยู่ที่ ห้าสิบ สามสี่ ฟันนะครับ เป็นของ Prowheel นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ออกมาสวยดีครับ ขอบตัดด้วย ซี เอ็น ซี ด้วยตัวนี้ ไล่มาถึงชุดเฟืองหลังนะครับ เป็น สิบเอ็ด speed นะฮะ ขนาดฟันอยู่ที่เฟืองเล็กอยู่ที่ สิบเอ็ด ฟัน แล้วก็ใหญ่สุดเป็น ยี่สิบแปด ฟันนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งานในการ ปั่นทางราบได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ ตัวดุมตัวนี้ก็เป็นดุมของ Retrospec นะฮะ เป็นดุมแบริ่งนะครับ ก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นแบริ่ง อ่าสองแบริ่งนะครับ ข้างหลังเป็นหกแบริ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความลื่นของ เจ้าตัวลูกปืนนี้กันนะครับ เป็นเขาเรียกลูกปืน ที่อัปเกรดขึ้นมาจากเมื่อก่อนเยอะมากนะฮะทำให้การไหลลื่น ทำได้ดีมากนะครับตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับรถก็ ใช้งานได้ดีครับตัวนี้ ขอบล้อเป็น Retrospec นะครับ ขอบสูงขนาด สี่สิบ มิลนะฮะ ขนาดไซส์นี่กำลังดีครับ เปาะนี่กับปั่นในทางเรียบ แล้วก็ เดี๋ยวตัวยางที่ได้ใช้ที่ใช้นะครับ เป็นยาง นี่ครับ Continental นะ Ultra Sport นะครับ ขนาดไซส์คือ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า นะครับ ถือเป็นเขาเรียกว่า เป็นหน้ายางที่กำลังนิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีนะฮะ อุปกรณ์ที่ให้มาถือว่า ครบเครื่องมากเลยครับกับเจ้าตัวนี้ T สิบ Pro แล้วก็นี่สังเกตอย่างนึงคือตัวจุก ตัวนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ หน้าหลัง ตีโลโก้ Twitter มาด้วย อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับ ตัวนี้ก็ ใส่ใจแล้วก็ทำออกมาได้ดีฮะ ตัวนี้นะครับ เจ้า T สิบ Pro โมเดล สองพันยี่สิบ นะฮะ มีไซส์ด้วยกันทั้งหมด สี่ ไซส์นะครับ มี สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะครับ ขนาดน้ำหนักนะครับ ที่ชั่งออกมาชั่งจากไซส์ สี่สิบหก นะครับ จะอยู่ที่ แปดจุดสาม กิโลนะครับ บวกลบนะครับ ประมาณ แปดจุดสาม กิโล ถือว่า เป็นรถ complete ที่น้ำหนักใช้ได้นะครับ เบาดีครับตัวนี้ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องดีไซน์ของตัวเฟรมนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นเฟรม Full Carbon นะฮะ ขึ้นรูปด้วย EPS Technology นะครับ รับประกัน ห้า ปีเต็มนะครับ จาก Twitter สังเกต ตัวฟอนต์นะครับ ตัวลายที่มีเส้น สีนะครับ ตัดอยู่นะฮะ ตัวนี้เวลากลางคืนจะสะท้อนกับแสงไฟนะครับ ทำให้ ใช้งานในตอนกลางคืนเนี่ย เพิ่มความปลอดภัย ยิ่งขึ้นนะครับ ในการปั่น ถือว่าออกแบบได้ดีครับ ตัวนี้สีที่ใช้ก็ ดูจากในกล้องนะครับ จะเป็นสีเมทัลลิก เห็นเม็ดเงานี่ชัดเจนเลยนะฮะ สีนี่มันวาวมากครับเนื้อเมทัลลิกให้มาเต็มๆในตัวนี้ เป็นสีเกรดสูงครับ เกรดเดียวกับรถยนต์ ที่ให้มา คุ้มค่าครับกับเฟรม Full Carbon เนาะ น้ำหนักแค่ แปดจุดสาม กิโลนะฮะ ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตัวสีที่ให้มานะครับ มีสีดำแดง ฟ้า เหลือง ดำ ดำเทา แล้วก็แดงดำนะครับ ตัวที่เห็นอยู่นี่จะเป็นตัวสีสีเทา ทำออกมาได้สวยครับ แล้วก็ สังเกตได้ว่าจากเฟรมนะครับ ช่วงหน้าฮะ ช่วงตัวนี้นะครับที่ ทำเว้า กับตัว chainstay หลังนะฮะ คือทำให้ล้อเนี่ยเข้ามาชิด กับตัว กระโหลกมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เวลากดเค้นลูกบันไดเนี่ย เขาเรียกว่าออกแรงได้เต็มที่แล้วก็ช่วยในเรื่องในในการเข้าโค้งนะครับ ถือว่าเป็นมิติรถที่สวยงามแล้วก็ ดีไซน์ออกมาได้เรียบหรูมากครับตัวนี้ ลองดูครับหากใครสนใจนะฮะ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับตัวนี้ T สิบ Pro โมเดล สองพันยี่สิบ ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ลองดูกันครับตัวนี้ ในในมีคนสนใจกันมาเยอะมาก เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวตัว T สิบ ที่เป็นตัวดิสนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ